สวัสดีค่ะ พบกับครูอรนะคะ ทางช่องครูอร แชนแนล ค่ะ วันนี้ครูก็มีเรื่องของการพูดนะคะ เพื่อรักษาสัมพันธภาพระหว่างผู้ฟังกับผู้พูด ก็คือระหว่างเพื่อนเราเองที่เป็นคู่สนทนากับเรา คือรักษามิตรเป็นการสร้างมิตรต่อกันนะคะ ให้ยืนยาวขึ้นไป ซึ่งการสร้างสัมพันธภาพหรือการสร้างมิตรเนี่ย การพูดก็มีส่วนสำคัญทีเดียวนะคะ วันนี้ครูจะพูดถึงการพูดชนิดหนึ่งค่ะ ที่อาจจะทำให้เราสร้างสัมพันธภาพและสร้างมิตรภาพต่อไป หรือว่าอาจจะหยุดความสัมพันธ์อยู่ตรงนั้นก็ได้ นั่นก็คือการพูดแซงค่ะ ในเรื่องของการพูดแซงเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรกระทำนะคะ เนื่องจากว่าจะทำให้คู่สนทนานั้นไม่ถูกอกถูกใจเราได้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเราพูดแซงเข้าไปเนี่ยจะทำมิตรภาพของเราสั้นลงด้วยนะคะ หรืออาจจะจบลงก็เป็นได้นะคะ เราควรจะคำนึงเลยนะคะว่าถ้ามีใครกำลังพูดหรือกำลังเล่าอะไรให้ฟัง จงอย่าพูดแซงหรือแย่งพูด หรือพูดดักคอ เพราะจะทำให้เขาไม่ชอบ จะทำให้เกิดความรำคาญ แล้วก็ทำให้โกรธด้วย ถ้าเราจะพูดเราก็ควรที่จะให้เขาหยุดพูดก่อน หรือให้เขาพูดให้จบซะก่อน เราจึงจะพูด แต่ถ้าเขาพูดนานเกินไปจนเราเน่ะรอไม่ได้ เราก็อาจจะค่อยๆแทรกคำพูดขึ้นมาบ้าง แสดงทีท่าว่าเราต้องการจะพูด หรือเราต้องการแสดงความคิดเห็น เราก็อาจจะค่อยๆแทรกคำขึ้นมาบ้าง หรือแสดงทีท่าให้เขารู้ว่าเราต้องการที่จะแสดงความคิดเห็นขึ้นมาบ้าง การพูดแซงนี่ก็เหมือนการวิ่งแข่งขันนะคะ ต่างคนก็ต่างเหนื่อย และก็ไม่รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งจะพูดอะไร แทนที่เราจะได้เพื่อนคู่คิด กลับกลายเป็นว่าเราได้เพื่อนคู่แข่งขัน เหนื่อยกันไปอีกนานเมื่อพูดจบ หรืออาจจะประเภทที่ว่าพอเห็นหน้าคนพูดเราก็เหนื่อยซะแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นการพูดแซงไม่ดี เป็นการทำลายมิตรภาพอย่างหนึ่งค่ะ ก็อยากจะฝากไว้นะคะ ใครที่มีพฤติกรรมแบบนี้ก็อยากจะให้ปรับนะคะ เพื่อการสนทนาของเราทั้งสองฝ่ายจะได้ราบรื่นไปค่ะ และเราก็จะจัดว่าเป็นคนนิสัยดีด้วยนะคะ รู้จักมารยาทในการพูดด้วยค่ะ มิตรภาพของเราก็จะยั่งยืนนานค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีมิตรภาพเยอะๆค่ะ เป็นมิตรภาพที่จริงใจต่อกันนะคะ ขอสุขภาพแข็งแรงค่ะ แล้วพบกับครูอรได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ